สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาพาไปเที่ยวตลาดต้นไม้จตุจักรกันอีกแล้วนะ เรามาเริ่มเดินตั้งแต่วันอังคารวันแรกของอาทิตย์เลยนะ วันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ วันอังคารจะปิด สองทุ่มนะท่านผู้คนโอ้วันนี้แบบมุมแบบพระอาทิตย์ตรง บี ที เอส หมอชิตสวยมากๆเลยนะดูดิ แล้วเราจะเดินเข้าตลาดนัดต้นไม้จตุจักรที่ประตูสองประตูเดิมเลยนะครับทุกคน วันนี้มาตอนเย็นๆนะครับบอกว่าแสงสวยมากๆเลย มีต้นไม้แบบเยอะมากๆเลยนะครับ วันนี้มีทั้งเสน่ห์จันทร์มีทั้งบอนนะครับไม้ด่างก็เพียบเลยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเดินที่ร้านแรกตรงหัวโค้งประตูสองกันเลยนะครับทุกคน
อันนี้อันอันนี้พี่ขายยังไงอ่ะ ทำไมมันต้นใหญ่ขนาดนี้เนาะอันนี้ขายขายราคายังไง
อันนี้งวดที่แล้วขายเท่าไหร่
ไม่ได้เอามาไหน
พันห้าใช่ไหม
เหรอ อันนี้ต้นใหญ่พันสองใช่ไหมพี่มอนสเตอร่าใช่ไหม
ใช่
ติดอย่างนี้เหรอพี่ อันนี้อันนี้พี่ขายยังไงอ่ะ
ขายอยู่พันห้า
ไม่เคยเห็นเลยเนาะ
แม่นฝ่ายกับมือเนื้อ
หมื่นว่ะ ไม่ผิดเนาะ
บอละหมื่น
อันนี้ประมาณสี่สิบก้านเนี่ยพี่เนาะ ยังยังไงนะพี่
ที่บ้านบอกเล็กครับ
อันนี้เล็กแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ที่คัดมา
อันนี้อันนี้อันนี้ก็หมื่นบาทเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
กวนอิมถูกไหมพี่
ครับผม
ต้นโตพี่อันนี้ขนมากันยังไงโอ้โห ใหญ่มาก เท่าไหร่นะพี่สามหมื่นใช่ไหม
สองต้นใช่ไหม
แต่แก้วหน้าม้าอย่างนี้เหรอ
แก้วหน้าม้า
โบราณด้วยใช่ไหม อันนี้พี่ขายราคายังไงอ่ะ
ห้าพันห้า
โอ้ต้นใหญ่เนาะนี่เลี้ยงกี่ปีไม่รู้อะพี่ โอ้โห ยังไงพี่
หกพันห้าครับ
หกพันโอ้ใบ
เป็นแม่พันธุ์เลย
นอกใบใหญ่เลยเนาะ
ใช่เป็นแม่พันธุ์เลยครับต้นใหญ่เลย
มีเป็นยี่สิบก้านเลยนะผมว่านะพี่
ใช่ครับ รากสมบูรณ์จันเหลืองจะหายากด้วย
อันอันอันนี้พี่ขายยังไงอ่ะ
จันเหลือง จันเหลืองสองพันห้าครับ
สองพันห้า
ใช่
ไปแล้วต้นหนึ่งเนาะที่ที่แล้วนะพี่
แล้วครับต้น
หมื่นสองใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ประมาณสิบก้านนะเนาะ
มันโตช้าจริงๆแล้วสำริดหายากกว่าประกายดาว
อันนี้คืออะไรนะแดงสายพันธุ์อะไรชลบุรีใช่ไหม
แดงชลบุรีครับ
อันนี้พี่ขายยังไงพี่
ต้นนี้ผมเพิ่งซื้อมา ผมเพิ่งซื้อมาผมว่าจะไปขยายพันธุ์
อ๋อเป็นต้นแม่ใช่ไหมพี่
ต้นเล็กนั่นมีสองต้นเล็กต้นเล็กนั่นมีสองยอดเลยนะ อันนี้นะแดงอย่างเงี้ย
อันนี้หกอันนี้หกร้อย
ใช่ครับผมเอฟในกลุ่มหน้าสองต้น ต้นนี้ผมโดนแดดเยอะๆเขาก็สีเข้ม อันนี้ต้นแก่
อ๋อถ้าโดนแดดเยอะๆสีจะเข้มออกนะพี่
ใช่ครับ
อันนี้อันนี้หน้ากระถางนี้ขายยังไงพี่
อันนั้นพันสองครับ
มันเริ่มไกลไกลเกือบทุกใบเลยเนาะ
ใช่ครับ
อืม อันนี้อัน
ไซส์ไซส์นี้ไซส์นี้ในตลาดอยู่ ห้าหกพันเลยนะ
อันนี้สามพันใช่ไหมพี่
ใช่ครับเนี่ยใหญ่ครับใหญ่ก้านใหญ่ เงาใหญ่
อืม
ที่ต้นแม่พันธุ์ต้นแม่พันธุ์น่ะมันเป็นกอใหญ่
เพาะจากเมล็ดก็เหมือนลูกอะค่ะ มันก็จะหน้าตาไม่เหมือนกัน ก็ผสมระหว่างพ่อกับแม่มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างชมพูอันเนี้ยคาดว่าน่าจะเป็นลูกผสมของ Pink Diamond เพราะที่สวนนะคะมีไม้ตัว
ฝั่งตรงข้ามจะมีต้นฟิโล Pink lady นะครับต้นนี้ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทใบใหญ่มากๆเลยนะแล้วดูใบตรงกลางดิประมาณครึ่งฝ่ามือนะแบบชมพูแป๊ดเลยนะ ก้านก็แดงพอสมควรแล้วก็จะมีแบบแล้วมีรากรากอากาศยาวมากๆเลยนะร้านนี้ก็มีฟิโลใบพายด้วยนะครับราคา สี่พัน บาทนะต้นขนาดความยาวประมาณสักหนึ่งนิ้วมือนะครับแล้วก็มีประมาณสี่ก้านนะครับทุกคน เราเดินกันมาเรื่อยๆจนถึงร้านดอกไม้หน้าประตูสามแล้วนะครับทุกคนวันนี้เดินเร็วมากๆเลยเพราะว่าเหมือนมีคนเดินในตลาดไม่เยอะเท่าไหร่นะครับตรงนี้เป็นร้านหน้าแคคตัสฝั่งตรงข้ามร้านดอกไม้ประตูสามนะครับก็จะมีแคคตัสหลายแบบเลยนะตรงนี้เป็นแคคตัสด่างนะครับราคา สามพันห้าร้อย บาททุกกระถางเลยนะครับทั้งกระบะเลยนะแล้วก็มีให้เลือกหลายกระบะมากๆเลยอะด่างแบบด่างเหลืองด่างส้มนะครับมีประมาณสัก แปดเก้า ผิวมีแบบ แอล บี Hybrid ด้วยนะครับมีมีหลายแบบเลยนะครับราคา สามพันห้าร้อย บาทนะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบแคคตัสสีออกม่วงๆเข้มๆนะครับราคา หนึ่งพัน บาทผมว่ามันสวยอีกแบบหนึ่งนะครับทุกคนขนาดเล็กๆน่ารักมากเลยนะแล้วก็ติดกันตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าประตูสามนะครับทุกคนทางเข้าประตูสามก็จะมีต้นไม้เยอะเลยอ่ะตรงนี้จะเป็นชวนชมด่างนะครับราคาหนึ่งร้อยบาทด่างมันคล้ายๆด่างแบบด่างหินอ่อนเลยนะครับแล้วก็ความสูงประมาณสักประมาณหนึ่งฟุตนะครับทุกคนเข้ามาข้างในตรงประตูสามตัวนี้แบบรถติดมากเลยนะเพราะว่าบางร้านกำลังเอาต้นไม้ลงนะครับ แล้วก็ถัดมาอีกนิดเดียวจะเป็นปรงญี่ปุ่นนะครับมีสองขนาดนะเล็กราคาสามร้อยห้าสิบแต่ก็ไม่เล็กเลยนะดูดิใหญ่มากๆอ่ะประมาณเป็นศอกเลยอ่ะส่วนใหญ่นี่คือต้นใหญ่จริงๆอ่ะแบบใหญ่แบบสูงเลยนะครับทุกคน สูงแบบสูงมากๆเลยนะดูดิราคาหกร้อยบาทนะครับ ถัดมาอีกนิดนึงจะเป็นโป๊ยเซียนขนาดสองนิ้วนะราคายี่สิบบาทนะครับทุกคนมีหลายแบบมีหลายกระถางให้เลือกมากๆเลยต้นเล็กๆจุ่มจิ๋มนะผมว่าแบบแบบนี้ก็วางบนโต๊ะสวยนะออกสีแดงๆสีส้มๆอะไรชมพูอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีเพรมหน้าด้วยนะครับเพรมหน้าแบบคล้ายๆกับไม้ดัดนะแล้วก็เป็นเป็นเพรมหน้าด่างนะราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับทุกคนดูรากดิผมว่าเขาทำรากออกมาได้สวยนะแบบแบบรากโยงขึ้นไปสวยมากเลยแล้วน่าจะดัดอะไรต่อได้แล้วก็วางที่โต๊ะทำงานก็สวยนะครับเล็กๆนะ ร้านนี้จะมีแบบหลายหลายตัวเลยนะครับทุกคนนี้จะเป็นฟิโลกีแกสนะครับ
ตอนนี้มันมันไม่มีอะไรเด่น
ราคาแปดร้อยแปดสิบบาทนะครับร้านนี้คือจะลงท้ายได้แปดแปดสิบ
อาอาจจะเสน่ห์จันทร์อาจจะแบบว่ามาหน่อยอะไรเงี้ย
เลยนะครับฟิโลกีแกสก็คือแบบใบใหญ่พอสมควรเลยนะครับดูดิหนึ่งฝ่ามือกว่าๆเลยนะสวยมากๆเลย
แต่ว่าก็ ไม่ได้แบบ โซโซอะไร โซลิมุคาทา
ชื่อของเขาค่ะจริงๆก็คือเรียกสั้นๆก็ฟิโกเนียแหละค่ะลูกค้า
เนาะแต่ว่าแบบชื่อย่อยอะไรว่ากันอีกที
ใช่ค่ะยัดย่อยออกไป มันเยอะมากอ่ะตระกูลฟิโกเนีย
เนาะ
อีกตัวที่อยู่ติดกันจะเป็นคล้าใบตองนะครับ
อ๋อ
ใบคล้ายใบตองเหมือนกันนะ ราคา สามร้อยแปดสิบ บาทนะครับ เป็นคล้าที่ใบใหญ่มากๆเลยนะครับทุกคน
ผมว่าเออตัวเดียวแล้วอะ
สีพื้นๆเป็นขาว ขาวอ่อนนะครับ แล้วก็เขียวนะสวยมากๆเลยนะตัวนี้
เห็นข่าวของลุงสรยุทธมั้ง
แล้วก็มีฟิโล Pink lady นะครับราคาเจ็ดร้อยแปดสิบ
เขาบอกว่าคนเดินฝั่งนู้นกัน
บาทนะครับ ใบใหญ่พอสมควรเลยนะดูดิ
ฝั่งนู้นอะฝั่งแบบวิกอะ
แล้วมีหลายก้านมากๆเลยอะ ราคา เจ็ดร้อยแปดสิบ
ผมไม่ยังไม่ได้เดินไปนะแต่ว่าหันมาทางซ้ายแต่เขาบอก
บาทถือว่าโอ้โหลาย paint ออกมาค่อนข้างสวยเลยนะ แล้วก็ดูก้านผมว่าก้านเยอะมากๆเลยนะครับ
คนเดินไปทางนู้นหมดเลยอย่างที่แบบผมบอก
ร้านนี้จะตั้งราคาประมาณแบบลงท้าย แปดสิบ ตลอดเลยนะ ติดกันก็จะเป็นพลูแอปเปิลนะครับทุกคน ราคา หนึ่งร้อย บาทนะครับ ออกขาวๆหน่อยนะครับ ด่างๆ มีอะโลคาเซียม้าลายด้วยนะราคาหนึ่งพันกับแปดสิบบาทนะครับ
เมื่อเมื่อไหร่พี่ไปมีมีมีไปแล้วเหรอ
ใบประมาณหนึ่งฝ่ามือกว่าๆนะ
เออเดี๋ยวผมว่าผม
แล้วก็มีประมาณสักสามสี่ก้านเลยนะครับทุกคน
ผมว่าผมจะไปอยู่
ก้านก็คือลายแบบเหมือนม้าลายเลยนะครับ เหมือนม้าลายมากๆ แล้วก็มีเศรษฐีเงินหนานะครับ ราคา สี่ร้อยแปดสิบ บาท ใบ ใบใหญ่พอสมควรเลยนะ ประมาณสักเกือบๆหนึ่งฝ่ามือนะครับทุกคน แล้วมีแบบหลายใบมากๆเลย มีฟิโลเบอร์กินนะครับ ราคา สามร้อยแปดสิบ บาท ต้นนี้ถือว่าผมว่าต้นใหญ่เหมือนกันนะ
แต่มือเลยพี่
ใบก็ประมาณหนึ่งฝ่ามือกว่าๆนะครับ
อ๋อครับ
แต่ว่าก้านนี่คือแบบก้านแน่นมากๆเลยนะครับทุกคน แบบก้านแบบแน่นกระถางเลยอะ
เออ
ใบใหญ่แล้วก็ดอกจะเป็นขาวๆเล็กๆแต่เหมือนที่น้องเห็นอย่างนั้นอะ
อ๋อ ภูอะไรนะภูเทน ภูเทนสีเหรอ
บีโกเนียต้นนี้ผมฟังไม่ชัดนะครับว่าเป็นพูเทนซิสหรือเปล่านะครับ
อ๋อมันมีดอกข้างขาวเนาะ
ราคาสี่ร้อยแปดสิบ บาท แต่ใบคือใหญ่มากๆเลยนะ ใบกลมสวยมากๆเลย ติดกันก็จะเป็นฟิโลกีแกสอีกแล้วนะ แต่ว่าต้นนี้คือขึ้นเถาแล้วนะครับทุกคน ราคา หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ขึ้นเถาแบบสูงพอสมควรเลยนะครับ สูงยาวเลยอ่ะ ผมชอบใบมันนะที่แบบมันมีแบบเหมือนมีขนอ่อนๆนะครับ ตรงใบอ่ะเหมือนกำมะหยี่เลยนะ
เออไข่ดีใช่ไหมพี่
แล้วก็มีฟิโลนะครับ ดาบเงินนะครับ ราคา แปดร้อยแปดสิบ บาทนะ ใบประมาณหนึ่งฝ่ามือเลยนะครับ
สโนไอซ์เหรอพี่
แบบเงินแบบเงินสวยมากๆเลยนะ มีประมาณ สามสี่ ก้านเลยนะครับทุกคน ต้นนี้ถือว่าต้นใหญ่นะ มีให้เลือกหลายกระถางเลยครับทุกคน กระถางข้างหน้าก็มีประมาณ สามสี่ ก้านเหมือนกัน รากเดินดีด้วยแล้วนะครับ
อันนี้นี่คือไอ้ที่แบบให้ให้ให้อาหารพืชใช่ไหมพี่
แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นอาหารเสริมต้นไม้นะครับราคา สามร้อยสามสิบ บาทนะ เอาไปให้อาหารต้นไม้กันได้นะ นี้จะมีต้นละอองดาวนะครับ ผมไม่แน่ใจเรียกถูกหรือเปล่านะ หยาด หยาดน้ำค้างละสิบ บาทนะครับ ถึง ยี่สิบ บาทนะครับ ก็จะเป็นเหมือนก้อนดินแบบนี้เลยนะครับทุกคน เหมือนเป็นก้อนแบบเหมือนดอกหญ้าอะไรเงี้ย มันสวยๆเหมือนกันนะ เล็กๆนะครับ ผมว่านี่คือไปใส่กระถางเล็กๆ แล้วก็ตั้งไว้ใน ในโต๊ะก็สวยเหมือนกันนะ จะมีแบบดอกแดงๆด้วยนะ ติดกันก็จะเป็นเหลืองทิพวรรณนะครับ ถุงละ ห้าสิบ บาทนะครับทุกคน สีเหลืองแบบเหมือนผึ้งเลยนะทุกคน ขนาดของดอกประมาณสักหนึ่งข้อนิ้วมืออะ แล้วเหลืองแบบเหลืองแป๊ดเลยนะ เหลืองสวยมากๆเลยนะครับทุกคนเนี่ยครับ จะเป็นช่อยาวๆแบบนี้ ผมว่าใส่กระถางสวยเลยนะ
ที่ไม่มีหน่อที่บ้านมีหน่อยังเล็กอยู่ตัดไม่ได้ก็เหลือแค่สองหน่อเนี่ยแหละ ต้นหนึ่งก็ใหญ่แล้วจะตั้งแม่ซ้ำอีกรอบแล้ว
อันนี้แปลว่าแข็งแรงพี่อยู่โยงมากเลยนะ
ครับ
ร้านนี้ก็จะมีฟิโล Pink lady ด้วยนะครับ ราคา สองพันห้าร้อย บาท แต่ว่าพุ่มใหญ่มากๆเลยนะ ดูใบดิ ประมาณ หนึ่งฝ่ามือกว่าๆนะทุกคน แล้วจำนวนใบนี่คือผมว่าประมาณ ยี่สิบ กว่าใบนะ แล้วดูโห ก้านข้างในคือแบบเยอะมากๆเลยนะครับทุกคน เป็นพุ่มที่ใหญ่พอสมควรเลยนะ
อ๋อนี่ยี่สิบบาทเลยใช่ไหมพี่
ตรงนี้จะมีแคคตัสราคาไม่แพงนะ ยี่สิบถึงสามสิบห้า บาทนะครับ ต้นนี้คือเต้น ต้น ต้นเหมือนกับต้นมะพร้าวเลยนะ ต้นแบบกระบองเพชรเล็กๆนะ ราคา สามสิบห้า บาทนะครับทุกคน ประมาณ สองข้อนิ้วมือนะ
ลูกไม้เหรอพี่ อ๋อห้าพันบาทนี้ใช่ไหมพี่ อะอะไรนะไอ้ลูกอะไรนะงะงะ เหรออันนี้อันนี้ราคายังไงขายยังไงอ่ะ
ใบใหญ่
เออก้านเออก้านดำแบบคือ อ๋อเป็นเป็นไม้เมล็ดอะเนาะ กบพีชอย่างนี้ใช่ไหมไอ้กบกบพีชนี่ขายขายราคายังไงอ่ะ อ๋อก้านเขียวเลยเนาะ ร้อยบาทใช่ไหม เจ็ดร้อยบาทใช่ไหม อ๋อสามก้านนะ นี่ขายขายยังไงอ่ะ
สองพันหก
อืมราคาก็ไม่แรงเนาะ อ๋อตัวน้อยใช่ไหม แต่นี้คือแบบสีแดงชัดอยู่นะ <laughs> น้ำทองนี่เหรอพี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ สวยมากค่ะลูก
อันนี้อันนี้ราคายังไงพี่
ร้อยเดียวค่ะ เป็นตัวใหม่ด้วยนะคะ
มันเป็นพันธุ์อะไรมันเป็นพันธุ์หรืออะไรมาจากไหนว่าน้ำทอง
มันก็แตกหน่อค่ะ
ปลาตระกูลเดียวกันกับไม้อวบน้ำอะค่ะ
อ๋อเนาะเป็นไม้อวบน้ำเนาะพืชอวบน้ำไงเนาะ
แต่เราก็ไม่ต้องรดน้ำเนี่ย
ไม้อวบน้ำแต่ไม่ได้ชอบน้ำนะคะ
แต่ไม่ชอบน้ำ
อ๋อเหรอ จานจานเงินนี่ขายขายยังไงปะ
เก้าพันห้า
ใบใหญ่เลยเนาะ
ใบใหญ่ เห็นไหมเงินมันเหมือนบะดอดเลยนะ ลดได้หน่อยๆนะลูกค่ะ
ดำดำป่านี่แหละครับดำป่าขายยังไงอ่ะ
น้ำปลาสามร้อยห้าสิบลูก
อันนี้ใช่ไหม
ค่ะ ปฏิกร น้ำปลามีอยู่สามต้นลูก
อืม
ถ้าลูกเอาก็ลดได้ทุกอย่างลูก
ร้านนี้จะมีสับปะรดสีนะครับ เป็นร้านขายสับปะรดสีที่ใหญ่ที่สุดเลยนะ ขายสามต้นหนึ่งร้อยบาทนะครับ ต้นนี้นี่คือแบบออกสีชมพูเข้มๆหน่อยนะครับ ผสมเขียวๆนะ สวยดีนะทุกคน แล้วก็มีให้เลือกหลายสีมากๆเลยนะ สีเขียวสดๆนะครับ ก็มีด้วยนะ
อันนี้อันนี้อันนี้กระถางกระถางยังไงพี่
อันนั้นร้อยหนึ่งค่ะ อะไรนะ
อันนี้กระถางยังไงพี่
สองร้อยสองร้อยร้อยห้าสิบ
คือเป็นสับปะรดสีเหมือนกันใช่ไหมพี่
สับปะรดสีต้นใหญ่ราคาสองร้อยบาท คือแบบสวยมากๆเลยนะ ดูสีดิ สีแบบ shocking pink จริงๆเลยนะครับทุกคน แล้วจริงๆก็มีให้เลือกนะ สีแดง สีแบบสีแบบเข้มๆก็มีนะ ผมว่าร้านนี้เหมาะกับการมาเลือกนะครับ เห็นคนมามุงดูของต้นไม้ร้านนี้เยอะเหมือนกันนะครับ ก็เห็นว่ามีเสน่ห์จันทร์บุษราคัมนะครับ ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ต้นใหญ่มากๆ สวยมากเลยนะ แล้วก็เราเดินมาอีกหน่อยก็จะเจอร้านคุณลุงที่ขายต้นไม้ราคาถูกนะครับทุกคน เป็นกระบะสีแดงนะครับแบบก่อนถึงหัวโค้งนะ
บนนี้ราคายี่สิบบาททุกกระถางเลยนะครับ
นี่คือเป็นสัญลักษณ์เลยอ่ะ ก็มีต้นไม้คละแบบนะครับ ราคา ยี่สิบ บาทนะ อันนี้น่าจะเป็นแบบต้นก้ามปูนะครับทุกคน ถือว่าต้นใหญ่เหมือนกันนะ ยี่สิบ บาท อันนี้ผมไม่ไม่รู้จักนะครับ ว่าชื่ออะไร แต่ว่ามันก็ออกสวยๆนะครับ เอาไปจัดสวนขวดสวนถาดก็ได้นะแล้วก็ต้นนี้คือเหมือนกับสีมันสวยทุกทุกต้นเลยนะ อันนี้มันจะมีหลายสีมากๆเลยนะ สีเหลืองส้มแล้วก็มีสีแดงด้วยนะครับทุกคน ราคา ยี่สิบ บาทเองนะทุกคน นี่ก็คือมาเลือกได้เลยจะแบบเอาแบบใบยาวหรือว่าจะเป็นแบบว่าเป็นมิ้นท์ฟิลิปปินส์อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยดูดิ คือทั้งกระบะพวกนี้นะครับราคา ยี่สิบ บาทหมดเลยนะ ก็มาเลือกซื้อกันได้นะครับทุกคน เราเดินมาจนถึงหัวโค้ง เอ็ม อาร์ ที กำแพงเพชรแล้วนะครับ วันนี้เราเดินมาไม่ดึกนะทุกคน แสงคือสวยมากๆเลยอ่ะ ก็จะมีร้านตรงหัวโค้ง เอ็ม อาร์ ที อยู่ประมาณกระจุกนึง ผมก็เลยแบบเดี๋ยวลองแวะเข้าไปดูกันหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้เดินฝั่งนี้นะ ตรงนี้จะมีบอนสีฮกหลงด้วยนะครับทุกคน ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาท ราคาไม่แรงเท่าไหร่แล้วครับเดี๋ยวนี้นะ แล้วสีก็ถือว่าสดสวยพอสมควรนะ กอใหญ่มากๆเลยนะครับทุกคน ตรงนี้จะบอนบอนบอนสีพระนครนะครับ เป็นเด็กๆอยู่เลยนะ ราคา หนึ่งพันสามร้อย บาท แต่คือเริ่มออกออกสวยออกสวยเรื่อยๆแล้วนะเนี่ย
อันนี้ชายชนต้นใหญ่ขายไงพี่
หมื่นสามจ้า ต้นเล็กสี่พันห้า
ตัวนี้หมื่นสามใช่ไหมพี่
ค่ะ หัวใหญ่มากเลยนะ ถ้าเอาไปผ่า อ่า ลายเขาค่ะ เป็นไม้โบราณไม่ค่อยมีใครมีหรอก
ล่ำซ้ำอย่างนี้เหรอพี่
ใช่ค่ะ
เท่าเท่าไหร่นะสี่พันเท่าไหร่นะ
สี่พันห้าค่ะ อาทิตย์ที่แล้วยังลูกค้ายังมาบอกเลยว่า น่าจะมีของพี่อะต้นเดียวในสวน
เออไม่เคยเห็นเลยพี่
พี่เอามาอาทิตย์ที่แล้วค่ะ
ติดๆกันก็จะมีบอนสีพระยามนนะ ชื่อนี้ผมไม่เคยได้ยินมาเหมือนกันนะ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาท แต่ว่าใบคือสีแดงสดมากๆเลยนะ กระดูกสีแบบเข้มๆหน่อยนะครับ สีสวยจริงๆต้นนี้แล้วก็มีเสน่ห์จันทร์บุษราคัมต้นเล็กนะครับ ราคา สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ใบประมาณ สองข้อนิ้วนะ มีประมาณ สามก้านนะครับทุกคนเนี่ยเริ่มออกเหลืองสวยแล้วนะครับ แล้วอยู่ตรงกลางเนี่ยนะครับ ร้านนี้มีเสน่ห์จันทร์บุษราคัมด้วยนะครับต้นนี้ราคาสองแสนสามหมื่นบาทเลยนะครับสวยมากๆเลย
พึ่งเลยเป็นด่างคือมีแต่ละใบนี่สีไม่เหมือนกันเลยนะ ลายไม่เหมือนกันเลยพี่
อันเนี้ยใบล่าสุดสวย
ใช่ใช่ตรงกลางอะเหรอพี่อืม
แล้วก็ด่างทุกใบค่ะ
แล้วเงาเองนะเนี่ยเราเงาเองนะเหรอพี่
ใช่ค่ะเงาเองเลย
ใช่ครับเสน่ห์จันทร์บุษราคัมต้นนี้สวยจริงๆเลยนะครับจะเห็นว่าตลาดต้นไม้ของจตุจักรวันนี้นะครับวันวันอังคารนะครับมีต้นไม้หลายแบบเลยนะมีทั้งถูกนะครับหลักสิบก็มีนะครับหรือแบบแพงๆหลักหมื่นหรือหลักแสนก็มีให้เห็นเยอะเลยนะครับวันนี้ผู้คนอาจจะมาเดินไม่เยอะกันเท่าไหร่ครับก็หวังว่าทุกเพื่อนๆทุกคนจะจะชอบคลิปตลาดต้นไม้ของผมนะครับขอบคุณทุกคนที่ช่วยติดตามกันมาอย่างต่อเนื่องและยาวนานสม่ำเสมอมากๆเลยนะครับแล้วก็ฝากกด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดยังไม่ได้กดนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยไปด้วยกันครับแล้วเราเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ